สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกเราศิษย์สองจานค่ะตั๊กแตนชลดาค่ะ
สวัสดีครับ วสุ ห้าวหาญครับ
ยีนศิลาแลงครับ
แม่นแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของพวกเราที่จะมาซ้อมเพลงร่วมกันซึ่งเป็นเพลงแรกที่เปิดโปรเจกต์ไปนั่นก็คือเพลง
หัวใจหลังดวงจันทร์
อืมหัวหัวหัวใจพระอาทิตย์บ่ได้บ่
ครับฮะ อะไรนะ
ฮะ
หัวใจหลังพระอาทิตย์บ่ได้บ่มันห่อนเลยเนาะ
มันร้อนที่มัน
มันร้อน
โลกมันร้อน
จะเป็นไก่ย่างเหรอ
ตั๊กแตนย่าง
เออ ตั๊กแตนย่างตั๊กแตนทอด
เออเออเออแต่ส่วนมากมีแต่ทอดเนาะเออแต่แต่ยาก
นะครับ เพลงนี้ยังไม่เคยเห็นคงไม่เคยเห็นน้องแตนไปร้องสดที่ไหนมาก่อนเนาะ
สิเห็นได้จังใดยังบ่ทันได้ออกงานอยู่เพลงหกเขาปล่อย
เพราะว่า เออเพราะว่ายังไม่มีคอนเสิร์ต
ใช่
ยังไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
ขึ้นขึ้นครั้งเดียว
เรื่องเดียว
ที่วันที่เจ็ดที่ผ่านมานี้
อ๋อ
อ่าแต่ว่ามันเป็นคอนเสิร์ตปิดเป็นเป็นงานแต่ง
ครับ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราก็จะมีวงวงใหญ่ของเราวงศิษย์สองจาน
วง วงศิษย์สองจานคือตอนนี้เราเราต้องมา บอกเล่ากล่าวขานทุกคนก่อนว่าพวกเรา เอส ทู เจ เนี่ย
ครับ
ศิษย์สองจานเนี่ยเราจะเปิดรับงาน
ใช่ครับใช่
ตอนนี้คือเริ่มเปิดเลยนะคะก็คือเราจะมีเพลงของพวกเรานะคะอย่างเพลงแรกที่ปล่อยไปก็คือหัวใจหลังดวงจันทร์เพลงที่สองที่จะปล่อยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ย
ใช่
ยี่สิบเจ็ดที่ถึงนี้ก็คือเพลงพระเนใจไปด้วยกัน
เพลง ซึ่งเป็นเพลงจิงเกิล
อันนี้เป็นเพลงจริงก็เฉยๆนะยังไม่ของจริงนะอันนี้คือแค่เพลงแบบหนุกหนานเอาไว้ทำในรายการ
ใช่เวลาเราเดินทางเราจะได้มีเพลงเปิดประกอบการเดินทางด้วย
ใช่ อ่าอะไรแบบนั้นแต่เพลงหลักๆของเราเนี่ยเตรียมไว้ประมาณหนึ่งโหล
ครับ
ใช่
<laughs>
เออ โหลหนึ่งน้อยไปมั้งพี่ว่า
น้อยไปน้อย ตอนนี้คือเราเราต้องต้องเรียนแจ้งตรงนี้เลยว่า
น้อย ครับ
วงศิษย์สองจานของเราเนี่ย แตนเชื่ออย่างหนึ่งเลยค่ะว่าใครที่จ้างวงศิษย์สองจานของเราไปรับรองสนุกแน่นอนคือมันมันจะครบรส
ครับ
ใช่
เพราะว่ามันจะมีทั้งเพลงมันเพลงสนุกเพลงรักเพลงร็อกเพลงแรปเพลงเศร้าเพลง
เพื่อชีวิตต่างๆมีหมด
อ่าหมอลงหมอลำมีเบิร์ด
อืม
คือเอาง่ายๆสามร้อยหกสิบองศาคุณจะได้เห็นจากศิษย์สองจาน
เอาอย่างนี้รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มขม
มันเค็มมีหมดอืม
ขม
ขมขื่นก็มีอืม
ขมขื่นขมลึกขมบางขมจาง
อืม อืม
ครับผม
อ่า
มีหอดเหม็นบุละ
อำลำ
หวานหวานเจี๊ยบหวานหน่อยหวาน แบบปลายลิ้น
ผมอำลำ
เออมีครบ
<laughs> โมเมนเพีย
ครบทุกรสแล้วก็จะได้เห็นการทำงานเป็นทีม
อือหือ
เพราะว่า เเคยเห็นน้องตั๊กแตนเขียนเนื้อเพลงไหม
อ่าแย้มแย้มไว้แย้มไว้แย้มไว้
ได้ไงไหมอ่า เนี่ยจะมีแล้วก็เคยเห็นอาจารย์วสุ เรียบเรียงดนตรีให้ เนื้อที่ผมเขียนไหมอ่า
ยังไม่มีที่ไหนมาก่อนยังไม่มีที่ไหนมาก่อน
เออ
เคยเห็นอาจารย์ยีนศิลาแลงมาชักกระเดี่ยวให้เห็นไหมคะ ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
เคย
ฮะมีอีกเหรอ
ขอบ้างสิเคยเห็นผมเต้นแบบ สุดชีวิตไหม
เด้
สุดฤทธิ์สุดเดชไหม
อยากเห็นมากเลยแต่แต่ทุกคนอาจจะได้เห็นแน่นอน
ใช่ บางคนรอมาตลอดชีวิตนะเพิ่งจะเห็นผมเต้นนี่แหละ
เออ
ก็คอยดู
เราจะต้องบอกเลยว่านะคะทุกคน คอนเสิร์ตศิษย์สองจานเนี่ยใครที่จะให้ศิษย์สองจานไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ย ฝากคิวงานหรือว่าแจ้งคิวงานมาที่ผู้จัดการหวานๆได้เลย
ครับ
เบอร์เดียวกับที่ติดต่องานตั๊กแตนเลยนะคะซึ่งเราก็รับงานทั่วประเทศ
อ่า ครับ
ทั่วราชอาณาจักรเอาดีกว่าใช้คำนี้
ครับ ก็คือศิษย์สองจานก็จะมีน้องตั๊กแตนอาจารย์วสุมีผมแล้วก็ทีมงานที่เป็นวงดนตรี
อือฮึ ใช่ ใช่หรือว่าจะ move
สนับสนุนการเรา
จะ move เป็น backing track ก็ได้
ได้ไม่มีปัญหา
ได้ได้หมดจะ move backing track หรือจะ move เราเอ่อทั้งวงก็ได้แดนเซอร์สองคน
แดนโซแดนเซอร์ มีด้วยครับ
นะฮะอันนี้คือเราก็อาศัยแบบว่าเอ่อยุคนี้มันต้อง move ง่าย move ไป
ใช่แล้ววงเราก็จะมีหลังจากเราซ้อม เราฝึกซ้อมดนตรีต่างๆกันไปประมาณนี้ก็จะมีอาจจะมีแดนเซอร์เพิ่มอีกสองคนเป็นผู้ชาย
อืม
หืม
เป็นผู้ชาย
ก็ดีไง
เขาทำงานเบื้องหลัง
เหรอ
เขาทำงานเบื้องหลังมาก่อน
อ๋อรับรับทุกตำแหน่งใช่ไหม ร้องนำยันแดนเซอร์
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมานี่ครั้งแรกนะที่ที่จะซ้อมด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามานำร่องด้วยการซ้อมให้ทุกคนได้ดูกันเพลินๆได้ฟังแล้วเราก็ซ้อมไปในตัวด้วย
ครับ
นะวันนี้อวสุจะเป็นคนดีดกีตาร์
ครับ
อ่าส่วนคนนี้ไม่มีอะไรทำก็ดีดไข่ไปก่อนก็แล้วกัน
อ้าว
อาจารย์ลี
มีอยู่มีอยู่
อาจารย์ลีก็เขย่าไข่ศรัทธาไปก่อน
อ่ะ อ่า
ศรัทธา
อะไรขยับขยับไข่ศรัทธาคืออะไรฮะ
ไม่ยอมศรัทธา
นี่ไงเขย่าไข่เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภาษาภาษาดนตรีสากลเขาเรียกอะไร
ฮะ อเมริจากาบูโตเรมาตาตุ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
อเมริจาการูอโมเรกาตุ
อเมรูจากาตู
กาโต อโมเรกาตุ
อโม อโมเรกาโต
ใช่
เอ้ผมว่ามันคล้ายๆมะพร้าวเท่านี่ เฮ้ยมันมะเต้า
ได้
มันกับน้ำเต้านี่ล่ะ
น้ำเต้าน้ำเต้าน้ำเต้า
แต่ว่าเอาหอยมา
ก็เป็น percussion อีกอีกอีก
อืม
character หนึ่งครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะอวสุเขาก็จะดีดกีตาร์สไตล์เขานะก็อาจจะไม่ใช่แบบว่าจะเป็นในสไตล์ที่แบบว่า
ไม่อาจจะไม่เหมือนใน master
อ่าถูกต้องเขาจะดีดในสไตล์เขา
ครับ
เหมือนมันซ้อมๆกันไป เล่นๆกันไปช่วง รอทำงานเราวันนี้นะ
อือฮึใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจศิษย์สองจานแล้วฝากติดตามด้วยนะคะมาฟังกันค่ะหัวใจหลังดวงจันทร์เวอร์ชั่นแรกที่เราจะ เล่นให้ฟังนะคะ
ซ้อมกันซ้อมกัน
แบกโลกทั้งโลกเอาไว้ มาทั้งชีวิต อุทิศตัวเองเพื่อคนทางบ้าน ด้วยเชื่อในความฝัน ถ้าใจไม่ท้อ สักวันชีวิตต้องมีดีขึ้น บางครั้งอยากมีคนรัก สักคนข้างกายเหมือนคนอื่น กลัวเส้นทางที่ต้องหยัดยืนกลายเป็น นภาระหัวใจใคร อยากเป็นความลำเค็ญเป็นโชคชะตาดีๆลูกชาวนาจนจนคนนี้พอมีสิทธิ์ไหม เพราะชีวิตฉันไม่ได้สวยไม่ได้งามไม่ได้มีเพียบพร้อมสำหรับความรักของใคร ชีวิตฉันเหมือนพระเจ้าทำหล่นไว้ขาดตะวันส่องใส สาดแสงมาให้เจอ ซ่อนหัวใจไว้ที่ด้านหลังดวงจันทร์ยามเหนื่อยหนักกับงานแอบร้องไห้พร่ำเพ้อ เพราะฉันมันจน ต้องค้นปลายฝันให้เจอสักวันที่เจอฉันจะได้ กลับบ้าน บอกกับคนทางนั้น ที่คอยห่วงใย ลูกคนบ้านนอกนี้ยังใจสู้ ร้อยพันหมื่นบางประตู ในห้องปิดตา บุกเข้าไปต้องเจอโอกาสสักวัน พายุกี่สายสาสัด ก็ใจหนาวฝ่าไปไม่เคยไหว หวั่น ชีวิตคนหลังดวงจันทร์ อีกไม่นานตะวันคงส่องถึงใจ อยากเปลี่ยนความลำเค็ญเป็นโชคชะตาดีๆลูกชาวนาจนจนอยากเปลี่ยนความลำเค็ญเป็นโชคชะตาดีๆลูกชาวนาจนจน คนนี้ พอมีสิทธิ์ไหม มีหอดชิงมาเด้ เพราะชีวิตฉันไม่ได้สวยไม่ได้งามไม่ได้มีเพียบพร้อมสำหรับความรักของใคร ชีวิต ฉันเหมือนพระเจ้าทำหล่นไว้ ขาดตะวันส่องใส สาดแสงมาให้เจอ ซ่อนหัวใจไว้ที่ด้านหลังดวงจันทร์ ยามเหนื่อยหนักกับงาน แอบร้องไห้พร่ำเพ้อ เพราะฉันมันจน ต้องค้นปลายฝันให้เจอ สักวันที่เจอฉันจะได้กลับบ้าน ต้องค้นปลายฝันให้เจอ สักวันที่เจอฉันจะได้ กลับ บ้าน แม่เจ้า มีหอดชิงเนี่ยไหม
ซ้อมกันรอบแรกนะ
เพื่อความเป็นไทย
อะไรนะฮะ
เพื่อความเป็นไทย
ทุย
ซ้อมกัน
มันจะดูไทยมากเลยนะ
อ่ะ
มันจะดูไทยมาก
ซ้อมกันครั้งแรกเนาะ
อ่ะฮะ
เมื่อกี้ไม่ไม่มีพี่ยินโซโล่กลางให้ไงเราก็ไม่รู้จะนัดไปแตะเขาตรงไหน
ไม่เป็นไร คนดูก็เข้าใจเพราะว่า
เราเราก็เล่นคอร์ดไป
เอฟ ซี สี่สองจานเนี่ยเขาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าที่มาของสี่สองจานคืออะไร
เออ
ครับ
ที่มาของพวกเรานะคะมันคือจากการเริ่มต้นการทำงานร่วมกันตั้งแต่สมัยเราอยู่
เออ
จี เอ็ม Grammy ด้วยกันนะคะก็มันเกิดความผูกพันเกิดความรักหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมีน้ำใจให้กันจนเรากลายเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่รักกันมากแล้วก็
ครับ เป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้ว
เป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็น
ครับ หยอกกันได้
คือเป็นเอ่อเป็นทุกอย่างเตะเอ่อเตะตูด
พ่อ
ทำได้ใช่ไหม
ตบหัวกันได้หยอกได้ค่ะหยอกได้
ได้ไหม
โห
ได้ไหม
ยัง
ได้ไหมได้เอาอีกอีกเฮ้ย
เอาไป
พี่ยินพี่ยิน
ฮะ
เฮ้ยรู้ทำได้ไหม
เฮ้ย
พี่ยินพี่ยิน
อะไรนะ
หนูให้พี่ยินหยอกคืนพี่อ่ะเนี่ย
โอ้ ยพี่ชอบจับไข่ พี่ชอบจับไข่
โอ้ ย
นี่มันเลย
นี่เป็นไง
พี่ยิน
ทำหนูมีคนปกป้องนะ
เหรอ
อย่ามาทำ
กำกำหำแล้วเกี่ยวไข่ซ้ายไปโดนตรงกลางพอดี โอ้โห
โอ้เลือดแป๊ดเลยเมื่อกี้เลือดแป๊ดเลยโอเค
ก็บอกแล้วนี่คือแฟนคลับ เอฟ ซี ของเราเข้าใจเขารู้ที่มาที่ไปว่าศิษย์สองจานทำไมถึงเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเห็นความรักความกลมเกลียวสมานฉันท์ความสามัคคีของพวกเราศิษย์สองจานพี่น้องพวกเราที่จะเดินทางไปทัวร์กันเรียกว่าทั่วราชอาณาจักรแล้วก็ที่สำคัญเราจะทำคอนเทนต์ใน
ครับ
YouTube ช่องศิษย์สองจานพเนจรแล้วก็มี YouTube ช่องหลักหกสายสะพายเป้ YouTube ช่อง
ครับ ครับ
คะแนนใจไปด้วยกัน
ไปด้วยกันแล้วก็ YouTube ช่องภพพรภาคินแต่ว่าช่องหลักที่ทำคอนเทนต์ใหญ่ก็คือช่องศิษย์สองจานพเนจร
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะเห็น
อือฮึ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ของเราคือพวกเราจะหยอกกันอย่างนี้แหละพี่น้อง
อือฮึ อือฮึ
นะครับบางบางอันทะลึ่งตึงตังไปบ้างก็ขออภัยนะอย่างเช่นพี่ยิน ยื่นยื่นมา ยื่นมาไอ้ฉก
ชก
มังกรน้อยหกอย่างเงี้ย
โอ้มังกรน้อยมาสั่น เอิ้นว่าหนอนน้อยบ่อ่า ไปถามหมอเหมียวเอ้ยไปถามพี่เจ๊เหมียวเจ๊เหมียวถ้าหมอเหมียวต้องคนนี้เหมียวคือกันค่ะมีเมียกับชื่อคนเดียวกันเงือดหลาย
เนาะเอาไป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 พูดกันมันก็จะเห็นภาพกันนะเพราะว่าพี่ยีนยื่นมาฉกกับตุ๊ป้า
ทำไม อาตุบ้าอาตุบ้าอาตุบ้า
เบื่อ
อันนี้ต้องพี่ยีนนะทุกคนยังไง
จริงๆพวกเราอาจจะหยอกกันแบบนี้แหละเล่นกันจริงๆเนี่ยนอกซีนนอกไลฟ์สดไปพวกเราหยอกกัน
ใช่
หนักกว่านี้เอง
อุบาทกว่านี้
ก็ฝากทุกคนนะคะตอนนี้พวกเราเอ่อ
เออครับ
เอส ทู เจ หรือว่าวงศิษย์สองจานของเราเนี่ยก็เปิดรับงานแล้วนะคะซึ่งก็สอบถามได้ทางผู้จัดการหวานๆเลยได้ที่เบอร์โทร
ครับ รับงานแล้ว
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า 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 นะคะ เบอร์ติดต่อเดียวกับตั๊กแตนชลดา ไม่ว่าจะจ้างตั๊กแตนชลดาไปต่างหากกับวงแตนแบน หรือว่ากับตั๊กแตนศิษย์สองจานเนี่ยตอนนี้เราต้องขอความเมตตา
ครับ
เอฟ ซี ศิษย์สองจานที่เมตตาพวกเราที่เห็นถึงความรักของพวกเราที่แบบเต็มเปี่ยมอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแล้วพวกแตนแตนบอกทุกคนได้เลยว่า คือ มันเป็นความรักที่มันไม่ไม่สามารถที่จะหาอะไรมาเปรียบเทียบได้หนูเปิดประตูให้ไอ้ Wi-Fi มันเข้าหน่อยลูกอันนี้ Wi-Fi มันหลุดนะคะนี่เปิดประตูตรงนี้เกี่ยวค่ะเกี่ยว
มันเกี่ยวเหรอ เกี่ยวเหรอ
ใช่ถ้า Wi-Fi มันอยู่ไกล
เฮ้ย Wi-Fi เข้ามา
อ่ะแป๊บหนึ่ง นะฮะอ่ะเมื่อกี้ไลฟ์สดมันไอ้นี่ไปนะคะพยายามเชื่อมต่อนะคะสักครั้งสักครู่หนึ่งนะคะ
มาไหม อ๋อมันอาจจะเปลี่ยนอะไรเขาเรียกว่าอะไรเวลาเวลาตั้งไว้เนาะบนระบบมันก็จะเลื่อนเลข
ใช่ ใช่ใช่ นะฮะ
ไอ พี ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะวนกลับมา
อ่า ใช่แล้วแต่ที่แน่ๆพวกเราก็ฝากด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ เอส ทู เจ ก็คือสิบสองจานตอนนี้เรามีหมวกหมวกนี่นี่หมวกเท่ๆ
หมวก
เอส ทู เจ นะฮะนี่
เอส ทู เจ ย่อมาจากไหนครับน้อง
เอส ทู เจ ย่อมาจากสี่สองจาน
สิทธิ์สองจานตั้งในจอ
แล้วเท่มากใช่ก็คือหมวกเนี่ยมีสีดำสีขาวแล้วเสื้อเนี่ยสกรีนเท่มาก
ครับ
นะคะก็หลายๆคนถ้าติดตามเพจของเราอ่ะก็จะเห็น
เฮ้ย ครับแล้วข้อสำคัญคือ
ว่าพวกเรา อืม
สัญลักษณ์ เอส ทู เจ เนี่ยหลายคนอ่านว่ารวยครับ
ใช
โอ้
่
ย นี่นี่ผมดูหน่อย
คือ มีแต่คนชมว่าสวย
ครับ
เออจริงจริงด้วย
แล้วหลายๆคนก็อ่านว่ารวยใช่ค่ะใช่
รวยรวยใช่ใช่ใช่รวย
ซึ่งมันเป็นมันมันมันแปลมันแปลได้หลายอย่าง
มันเป็นคำที่มงคลเป็นมงคล
ใช่ ค่ะก็จะบอกเลยว่าหมวก เอส ทู เจ ของของเราเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเสื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าทั้งสองอย่างนี้ส่งฟรีพื้นที่ปกตินะฮะก็อยากจะสนับสนุนพวกเราอยากจะให้กำลังใจอันดับแรกก่อนที่จะ
ใช่ครับ
ไปรอดูคอนเสิร์ตของพวกเราที่เป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตทั่วราชอาณาจักรนี่ที่เป็นคอนเสิร์ต
ครับ
เอส ทู เจ ก็อุดหนุนหมวกเสื้อก่อนหรือว่าใครจะสั่งซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ที่จากร้านบองแตนแอนด์โซยูถ้าอุดหนุนผ่านเพจสิบสองจานรายได้ก็จะเข้าโปรเจกต์ของสิบสองจานนั่นก็คือจะเป็นเรื่องค่ะที่พักค่ะรถค่ะน้ำมันค่ะเช่าเช่าเต็นท์ค่ะ
ต่าง
โรงแรมต่างๆค่าอยู่ค่ากินค่าอ่าลาบก้อยซอยห่างของอวสุบ้างอ่า
อุปกรณ์ เออ
อาจจะเป็นค่าอ่า อีหยังล่ะ
ค่าเดินทางในการที่เราจะไป
เออ หลายๆสิ่งหลาย
adventure กัน
ใช่แล้วที่สำคัญในการทำงานของเราเป็นทีมอ่ะมันก็ต้องจ้างทีมงานเพราะเราเองสามคนไม่สามารถทำเองได้ทุกอย่าง
ครับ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 
ใช่
ใช่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่สนุกสนุกจะมีให้ทุกคนดูแน่นอนใน YouTube ช่องศิษย์สองจานพเนจรแล้วก็ที่ติดตามแฟนเพจศิษย์สองจานพเนจรอยู่ตอนนี้นะฮะ
ใช่แล้วก็เราพวกเราก็มีผู้สนับสนุนเข้ามาบ้างแล้วนะ
ใช
อืมอื่มอืม
ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลย
จี๊ป จี๊ปไทยแลนด์จี๊ปแรงเลอร์รูบิคอนไทยแลนด์
จี๊ปไทยแลนด์ ใช่แล้วค่ะเป็นรถจี๊ป
แล้วก็
สวยงามสกินแคร์
แล้วก็
อืม
ถ้าคุณคิดจะทำแบรนด์สินค้าผลิตสินค้าเป็นแบรนด์คุณเองหรือว่าจะมี
อือฮึ อืม อือฮึ
สินค้าที่จะนำมาเป็นแบรนด์หลักของคุณเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยคุณสามารถ
เป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะอืม search Google ไปได้เลย
search Google ไปที่สวยงามสกินแคร์
สวยงามสกินแคร์นะฮะ
แล้วก็อะไรอีกเนาะ
แล้วก็บองแตนแอนโซยูนะฮะอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่เช่นเดียวกันนะฮะต้องขอบคุณนะฮะกาแฟชาโกโก้ลดน้ำหนักคุมหิวเร่งเผาผลาญอิ่มไวอิ่มนานทำให้ไม่ทานจุกจิกนะฮะแล้วก็จี๊ปไทยแลนด์ให้รถเราไปใช้ในโปรเจกต์
ครับ ไป adventure เรา
ครับ
adventure ตลอดทริปเลยนะฮะต้องขอบคุณมากๆจำนวนสองคันนะคะอาจจะ
จำนวน สองคันครับเท่มากเท่มากครับ
ใช่แล้วสวยมากนะคะแล้วก็เป็นรถที่สมรรถนะที่แบบโอ้โหเหมาะกับ adventure อย่างพวกเรา
มันตะลุยไปทุกพื้นที่ได้
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้ว
ด้วยสมรรถนะเขา
นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกเราศิษย์สองจานพเนจรเนี่ยจะต้องลากันไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรามีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่ต้องทำวันนี้แต่ว่าอุบไว้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนค่ะพวกเราพวกเราเอาพวกเราพวก
ลาก่อนครับ
เอาพวกเรา
เรา ศิษย์สอง
สิบสอง
สองจาน
จาน
จาน
ทะเล
พเนจ
พเนจ
รสวัสดีค่ะ
รสวัสดีครับ
สวัสดีครั บเจอกันครับ
วู้ฮู้ วู้ฮู้